การแย่งชิงครั้งใหญ่โพนิกิฟก้อนสุดท้ายสู่สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเรียกได้ว่านะครับเตรียมเห็นนะครับการแย่งชิงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมันสมองพละกำลังต่างๆนะครับของทุกกลุ่มทุกก๊กเลยนะครับเพื่อจะคว้านะครับไอโพนิกิฟก้อนสุดท้ายนี้เพื่อไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับภาควาโนะนั้นนะครับก็กำลังปิดม่านนะครับปิดฉากในการจบไปแล้วนะครับในตอนที่ 1057 เพราะในตอนนี้นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นกำลังเดินทางนะครับไปในเส้นทางที่พวกเขาเลือก ซึ่งอย่างที่ผมนั้นนะครับเคยกางแมปให้ทุกคนได้ดูแหละครับว่าเส้นทางต่อไปของเขานั้นนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปนะครับถ้าตามแผนที่เลยเนี่ยก็คือเกาะสฟิงค์นะครับหรือว่าเกาะบ้านเกิดของหนวดขาวนะครับซึ่งแน่นอนเราก็ต้องไปดูนะฮะว่าการผจญภัยของลูฟี่ครั้งใหม่นี้จะเป็นอย่างไร ในฐานะ4จักรพรรดิแห่งท้องทะเลนะครับอย่างลูฟี่หมวกฟางแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยณตอนนี้นะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นก็สามารถครอบครองโพนิกิฟมาได้แล้วทั้งหมด3ก้อนด้วยกันนะครับเหลืออีกเพียงแค่1ก้อนเท่านั้นนะครับพวกเขานั้นก็จะสามารถไปเกาะสุดท้ายนะครับอย่างลาฟเทลได้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าโพนิกิฟก้อนสุดท้ายนี้นะครับก็คงจะเป็นโพนิกิฟนะครับที่น่าจะเกิดการแย่งชิงครั้งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าหากใครที่สามารถครอบครองนะครับโพนิกิฟก้อนนี้ไปได้นะครับยิ่งเฉพาะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วก็นะครับก็จะสามารถนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพื่อคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชวันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแบบจะหนักจะเต็มแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจะหนักจะเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็ต้องขอย้อนความหลังก่อนแล้วกันเนาะเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นเนี่ยก็คือไปคว้าโพนิกิฟมาได้ตอนไหนนะครับ3ก้อนก่อนหน้านี้ คืออย่างที่เคยอธิบายไปในหลายๆคลิปแหละครับว่าการจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้น ก็คือจะต้องครอบครองนะครับโพนิกิฟสีแดงทั้งหมด4ก้อนนะครับเมื่อครบ4ก้อนแล้วนะครับมันจะบอกตำแหน่งนะครับจุดตรงกลาง ซึ่งไอ้จุดตรงกลางนี้นะครับจะเป็นจุดตำแหน่งนะครับของเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับซึ่งหากคุณนั้นไม่มีโพนิกิฟ4ก้อนนี้ในการบอกตำแหน่งนะครับอย่างเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลก็ไม่สามารถไปได้นะครับเพราะว่า log pose นั้นนะครับจะไม่ล็อกที่เกาะสุดท้ายนะครับอย่างเกาะลาฟเทลซึ่งโพนิกิฟก้อนแรกนะครับที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นสามารถครอบครองมาได้นะครับโดยการคัดลอกนะไม่ต้องยกมาทั้งอันนะครับแหมไม่ต้องเป็นไอ้บ้าหอกฟางนะครับยกโพนิกิฟนะครับหนักแบบว่าหลายร้อยโลเนี่ยมาแบบว่าเดี๋ยวฉันพกติดตัวไปนะในการไปทุกที่นะครับให้ครบ4ก้อนไม่ต้องสามารถคัดลอกโพนิกิฟได้นะครับโดยก้อนแรกนั้นนะครับก็อยู่ที่เกาะโซนนะครับโดยจะเป็นโพนิกิฟสีแดงนะครับที่พวกเราได้เห็นแรกๆเลยแล้วก็เป็นการอธิบายนะครับเกี่ยวกับการเดินทางครั้งแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ก้อนที่2นั้นก็อยู่ในอาณาจักรบิ๊กมัมนะครับโดยบรูคนั้นนะครับก็ใช้เรือนร่างของตนเองนั้นนะครับในการไปแลกมานะครับก็คือพี่แกนั้นสอดแทรกเข้าไปนะครับและท้ายที่สุดนั้นก็สามารถคัดลอกนะครับโพนิกิฟนะครับจากอาณาจักรบิ๊กมัมไปได้นะครับแล้วก็ก้อนล่าสุดนี้นะครับก้อนที่3นะครับก็จะเป็นโพนิกิฟนะครับที่อยู่ภายใต้นะครับเมืองบาดาลนะครับของประเทศวาโนะ หรือว่าเมืองเดิมของประเทศวาโนะนี่แหละครับซึ่งโพนิกิฟอันนี้นะครับก็สามารถคัดลอกมาได้นะครับด้วยการช่วยเหลือและกันนะครับของสุกิยากิที่พาไปเห็นเลยครับว่ามันยังมีโพนิกิฟอีกหนึ่งอันนะที่ซ่อนอยู่นะครับภายใต้ประเทศวาโนะอันนี้ก็คร่าวๆนะครับสรุปแบบด่วนๆเลยแหละครับว่าทั้ง3ก้อนนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งแน่นอนนี้ผมพูดไปแหละครับว่ามันก็ยังขาดอีกเพียงแค่1ก้อนเท่านั้นนะครับก็สามารถนะครับเป็นไอ้ฉลุยนะครับเข้าไปอย่างฉลุยเลยนะครับในการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลซึ่งแน่นอนนะครับถ้าพูดเนี่ยมันก็ดูเหมือนง่ายจังเลยนะครับไปแค่เกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเนี่ยขาดอีกเพียงแค่1ก้อนเท่านั้นแต่นะครับหากมองดูดีๆแล้วก้อนนะครับมันเหลืออีกตั้ง1ก้อนนะครับไอ้ก้อนสุดท้ายเนี่ยก้อนมักจะเป็นก้อนที่สำคัญ และมักจะเป็นก้อนนะครับที่น่าจะหายากสุดๆด้วยนะครับหรือนะครับมันเป็นก้อนนะครับที่ต้องมีการแย่งชิงนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนอย่างฝั่งโจรสลัดนะครับถ้าถามว่าตัวละครยืนหนึ่งยืนตึงนะครับและยังเป็นตัวเต็งอยู่นะครับที่น่าจะเป็นตัวอันตรายสุดๆแล้วนะครับในการจะแย่งชิงนะครับโพนิกิฟก้อนสุดท้ายชิ้นนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับหนวดดำนะครับเพราะปัจจุบันนี้เลยเนี่ยเรานั้นนะครับแทบจะไม่รู้ข้อมูลของหนวดดำเลยว่าหนวดดำนั้นนะครับแกมีข้อมูลอะไรหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพราะเราแทบไม่รู้เลยนะครับว่าพี่แกนั้นครอบครองโพนิกิฟมาแล้วกี่ก้อนนะครับหมายถึงก้อนแดงนะแต่นะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงไม่ชะล่าใจหรอกครับที่จะคิดว่าหนวดดำมันไม่มีอะไรหรอกมันคงไม่สามารถคว้าโพนิกิฟมาได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าคงไม่มีใครคิดแบบนั้นนะครับด้วยความอันตรายของหนวดดำด้วยความที่ว่าเป็นคนเล่ห์เหลี่ยมจัดนะครับรอบจัดนะครับแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์มาอย่างดีเพื่อจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับจึงทำให้ศัตรูที่มันอันตรายที่สุดเลยนะครับของฝั่งของลูฟี่นะที่คิดว่านะครับน่าจะแย่งชิงกันนะอย่างเมามันเลยในช่วงท้ายๆนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำหรืออย่างล่าสุดนะครับกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่เพิ่งมีการประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนแหละครับว่าถึงเวลาที่พวกเขานั้นจะต้องล่าวันพีซแล้วก็เป็นอีกหนึ่งศัตรูแล้วกันนะครับโอเคหลายคนจะมองว่าเอ้ยผมแดงเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณลูฟี่นะจะนับว่าเป็นศัตรูได้หรอจริงๆแล้วเนี่ยโจรสลัดนะครับเมื่อออกเดินเรือแล้วนะครับทุกคนเป็นศัตรูหมดแหละเหมือนที่ลอนั้นเคยเป็นพันธมิตรกับลูฟี่ก็ยังพูดกับลูฟี่เลยแหละครับว่าในเมื่อไม่ได้เป็นพันธมิตรกันแล้วนะครับหรือว่ามีการออกเดินเรือกันแล้วนะครับเขาเท่ากับว่าทั้งสองฝั่งนั้นนะครับเป็นศัตรูกันแล้วนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่เราจะนับว่าแชงค์นั้นก็นับว่าเป็นศัตรูคนหนึ่งของกลุ่มหมวกฟางซึ่งการที่แชงค์บอกว่าถึงเวลาล่าวันพีชแล้วนะครับเขานั้นต้องมีข้อมูลบางส่วนก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่อย่างนั้นนะครับก็คงจะไม่พูดตอนนี้คิดดูแล้วกันว่าแชงค์อยู่ดีๆพูดมาว่าเดี๋ยวฉันจะไปล่าวันพีชนะแต่ตนเองนั้นยังไม่มีโพเนกิฟสักก้อนเลยหรือนะครับไม่มีหนทางในการไปเกาะสุดท้ายเลยเนี่ยผมว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่มันตลกเกินไปหรือเปล่ากับการที่จะมาล่าณตอนนี้นะครับยังไงเนี่ยมันต้องสะสมเอาไว้นะครับหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นกุญแจสำคัญละกันในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลหรือศัตรูอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่ามาแรงเหมือนกันเลยนะอย่างยูทัศกับตันคิดนะครับหรือ11ซูเปอร์โนวาคนอื่นก็ได้ กับการที่คิดบอกนะครับว่าเขานั้นนะครับมีเบาะแสนำหน้านะครับลูฟี่ไปแล้วนะกับชายนะครับที่มีแผลไฟไหม้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับคิดก็มาขิงอีกแล้วครับว่าเขานั้นเนี่ยนำหน้าลูฟี่ไปแล้วนะซึ่งเชื่อว่าไอ้ชายคนนี้เลยเนี่ยน่าจะเป็นชายที่สำคัญนะครับในการบอกทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแน่นอนไม่อย่างนั้นนะครับความสำคัญของชายคนนี้นะครับอาจารย์โอดานั้นไม่เกริ่นมาแน่ๆจึงทำให้นะครับพวกคิดพวกลอหรือใครก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้นะครับที่เรามองว่าโอ้ยดูตามลูฟี่จังเลยเกี่ยวกับการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลไม่แน่เหมือนกันนะว่าไอ้คนคนนี้อาจจะเป็นทางลัดทางหนึ่งที่อาจารย์โอดานั้นใส่เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อทำให้นะครับการไปแย่งชิงนะครับสมบัติล้ำค่าวันพีชนะครับในเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลในท้ายที่สุดแล้วนะครับจะเกิดความมันเกิดขึ้นนะครับเพราะโดยส่วนตัวก็เชื่อว่าการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนั้นไม่น่าจะมีเพียงแค่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเท่านั้นที่สามารถที่จะไปได้เพราะว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะสุดท้ายหรือเกาะสุดท้ายก็ได้นะครับมันก็ต้องมีการแย่งชิงที่มันจัดหนักจัดเต็มนะครับมันคงไม่สนุกหรอกกับการที่ไปเกาะสุดท้ายปั๊บแล้วไปเอาวันพีชมาได้เลยปั๊บแล้วก็จบเรื่องไปนะครับมันต้องเกิดการล่าการแย่งชิงการแสดงให้เห็นเลยครับว่าชายคนนั้นนะครับควรค่ากับการเป็นราชาโจรสลัดเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเรื่องวันพีชแล้วก็มาที่กลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะเป็นกลุ่มนะครับคอยขัดขวางนะครับแล้วก็แย่งชิงนะครับพอในกิฟก็สุดท้ายนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับกลุ่มของฝั่งรัฐบาลโลกนะครับซึ่งฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับพยายามจะขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้โจรสลัดนั้นสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้นะครับไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าเมื่อ800 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นช่วงประวัติศาสตร์นะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับไม่อยากให้ใครนั้นรับรู้เลยจึงทำให้นะครับส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะที่พวกเรานั้นนะครับต้องมาดูเลยแหละครับว่ารัฐบาลโลกนั้นจะเป็นฝ่ายที่ครอบครองก้อนสุดท้ายอยู่แล้วหรือเปล่าหรือจะเป็นฝ่ายนะครับที่จะคอยไล่ล่าและขัดขวางนะครับไม่ให้โจรสลัดนั้นนะครับคว้าสมบัติล้ำค่าวันพีชไปได้ด้วยการนะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลนะครับซึ่งฝั่งรัฐบาลโลกก็สำคัญนะหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับว่าเอ้ยมันก็คงไม่เท่าไหร่หรอกนะตอนนี้โจรสลัดจักรพรรดิมันแข็งแกร่งมากๆแต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าทางด้านฝั่งของรัฐบาลโลกนั้นมันก็เหลี่ยมเยอะนะครับกองทัพของพวกเขานั้นมีจำนวนที่มันมากสุดๆเลยฝั่งจอมพลเรือนะครับพลเรือเอกนั้นก็ไม่ใช่ระดับกีกีด้วยนะครับความสามารถของพวกเขานั้นอยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งศัตรูที่สำคัญและกันในการแย่งชิงนะครับโพนิกิฟก็สุดท้ายนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าศัตรูตัวเป้งๆละกันนะครับที่มีสิทธิ์นะครับหรือว่าพวกเขานั้นก็ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าจะมาแย่งชิงนะครับโพนิกิฟก้อนสุดท้ายนะครับเพื่อคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับก็คือเอาง่ายๆแหละพวกนี้นะครับอยากจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลทั้งนั้นเลยจริงๆหลายคนสงสัยว่าแล้วทำไมไม่ใส่บากี้มาล่ะก็เพราะว่านะครับบากี้เนี่ยมันเพิ่งเป็นจักรพรรดิใช่ไหมแล้วก็เจตนารมณ์ชัดเจนของบากี้แบบใหม่นะหมายถึงว่าครั้งใหม่ของเขานั้นเรายังไม่รู้เพราะปัจจุบันนี้บากี้พี่แกนั้นก็เน้นในการล่าฆ่าหัวทหารเรือมากกว่านะครับซึ่งอันนี้เราก็เลยไม่ได้ใส่มาแต่เชื่อว่าบากี้ยังไงเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ต้องการคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแน่นอนเพื่อทำการแย่งชิงนะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไง คิดว่าโพเนกลีฟก้อนสุดท้ายนั้นจะตกอยู่ที่ใครนะครับหรือว่าทุกคนจะได้เลยและไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมานะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนนั้นมีความเห็นอย่างไรกันบ้างและเหมือนเดิมนะครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ